คลิปนี้พาไปดูนาทีชีวิตนะครับ หมูป่านะครับ ลงมากินน้ำนะครับ ดูครับ อู้ย แหล่งน้ำก็แห้งขอดเหลือเกินนะครับ จระเข้นี่อดอยากปากแห้งมาหลายวันนะครับ เห็นหมูป่าลงมาก็พยายามลงน้ำแบบเบาๆ เบาๆ เบาๆ นะครับ หมูป่าก็แบบแหมถอยก็หิวน้ำนะครับ เรียกว่ามั่นใจในความเร็วของตัวเองนะครับ รู้ทั้งรู้ว่าจระเข้มานะครับ เมื่อกี้จะวิ่งหนีนะครับ แต่ว่ามันหิวน้ำ มันกินน้ำบ่อิ่ม ดูครับ จระเข้ลงน้ำแล้วครับ ดูครับ เขานิ่งมาก มาช้าๆ ช้าๆ น้ำนี่แบบนิ่งเลยนะครับ ไม่กระดิกนะครับ หมูป่าก็แบบ กลัวก็กลัว หิวน้ำก็หิวน้ำ แต่ยังไม่ถอยนะครับ เอาละครับ มาลุ้นกันว่าจระเข้จะกินหมูป่าได้หรือเปล่า หรือว่าหมูป่านี่จะหนีได้ไหม เอา โอ้ หมูป่านี่ไม่ถอยเลยนะครับ โอ้ กินน้ำเรื่อยๆ เรื่อยๆ แอฟริกานี่ ดูครับ แหล่งน้ำมันแห้งขอดจริงๆ ครับ เหลือน้ำอยู่นิดเดียวนะครับ เอา หมูป่าไม่กลัวนะครับ ตากล้อง ตากล้องนิ่งๆ หน่อย ตากล้องนิ่งๆ หน่อย คนพากย์ตาลาย ตากล้องนิ่งๆ หน่อย ตากล้องนิ่งๆ หน่อย อย่าส่าย อย่าส่าย คนพากย์ตาลาย เอาละครับ กลับมาต่อนะครับ หมูป่าก็ยังไม่ไปไหนนะครับ กินน้ำอยู่
Big water.
จระเข้ก็มาแบบช้าๆ ช้าๆ แบบ เอา เริ่มนะครับ เริ่มเห็นเหมือนจมูกโผล่มานิดนึงแล้วนะครับ โอ้ จระเข้นี่ใจเย็นมากนะครับ เรียกว่าจะงับทีเดียว หมูป่าไม่ถอยนะครับ หมูป่ามาโลด กูเร็วกลัว กูบ่ย้านดอก กูนี่สปีด 99 นะเว้ย เอา เริ่มเหมือนจมูกจระเข้จะโผล่มา หมูป่าก็ยังไม่ถอยนะครับ หมูป่ายังไม่ถอย หมูป่ายังกินน้ำอยู่ เอา เริ่มรู้เรื่อง หมูป่าเริ่มตกใจนะครับ ถ้าผมเป็นคนถ่ายเนี่ย ผมเอาหินโยนไปเลยนะครับ สงสารหมูป่า เอา ดูครับ ตรงแหล่งน้ำนี่ เหมือนจมูกจระเข้จะโผล่มาแล้วครับ หมูป่ารู้ตัวหรือเปล่า ดู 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 เริ่มเห็นจมูกโผล่มาแล้วครับ ซูมเข้าไปใกล้ ซูมเข้าไปใกล้ คนถ่าย ซูมเข้าไปใกล้ เอา หมูป่ากลัว หมูป่าถอยไหม โอ้ ไม่ถอย ไม่ถอยแล้วยังนอน บ้านผมเรียกว่านอนเมบอีก โอ้ย มึงคือท้าทายจระเข้แท้ เอา จระเข้โผล่มาแล้วครับ โผล่มาแล้ว ห่างกันไม่ถึงไม้บรรทัด เอา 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 ถอยเด้อล่ะ เอา ถอย ถอย โอ้ย ดีแล้วถอย ไม่ถอยโดนงับแน่นอน ไป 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 หมูป่าไป